เคยสงสัยไหมครับว่ามันต้องมีอะไรเกิดขึ้น ที่ทำให้คนเป็นร้อยๆ คนเนี่ยยอมสละเวลาทั้งคืนมานั่งเฝ้าหีบบัตรเลือกตั้งกันจนสว่าง เรื่องนี้แหละครับคือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เราจะมาหาคำตอบกันในวันนี้ ภาพที่เรากำลังเห็นกันอยู่นี่นะครับ คือเหตุการณ์จริงที่จังหวัดชลบุรีเลยนะฮะ ผู้คนจำนวนมากเนี่ยมานั่งเฝ้ารถขนหีบบัตรเลือกตั้งกันแบบทั้งคืนเลยครับ ท่ามกลางความมืดความไม่แน่นอน บรรยากาศตอนนั้นน่ะมันเต็มไปด้วยความตึงเครียดนะ แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีความหวังอยู่ลึกๆ ว่าเสียงของพวกเขาจะถูกปกป้องเอาไว้ เพราะคะแนนเสียงมันมีความหมายจริง ๆ เอาละครับ มาถึงคำถามสำคัญ ทำไมคนเป็นร้อยถึงรู้สึกว่า เฮ้ย เราต้องเฝ้าหีบบัตรกันเองตลอดทั้งคืน อะไรมันเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้คนรู้สึกว่าไม่สามารถจะไว้ใจกระบวนการได้อีกต่อไปแล้ว จนต้องลุกขึ้นมาทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์ด้วยตัวเอง เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันครับ คือเพื่อจะให้เข้าใจสถานการณ์ทั้งหมดนะครับ เราต้องย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้น มันเหมือนกับการต่อจิ๊กซอว์เลยครับ ที่แต่ละชิ้นส่วนเนี่ยมันค่อยๆ ประกอบกันขึ้นมาจนกลายเป็นภาพของความไม่ไว้วางใจครั้งใหญ่ คือเรื่องแบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นปุบปับข้ามคืนนะฮะ แต่มันค่อยๆ ก่อตัวขึ้นมาจากความผิดปกติเล็กๆ น้อยๆ นี่แหละ จนสุดท้ายความอดทนมันก็หมดลง คือเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มจากสัญญาณเตือนที่น่ากังวลหลายอย่างมากๆ เลยครับ ลองนึกภาพตามนะฮะ อยู่ดีๆ ไฟก็ดับพรึบตอนกำลังนับคะแนนกันอยู่เลย แล้วก็ไปเจอว่าหีบบัตรเลือกตั้งเนี่ยถูกมัดด้วยเชือกฟางธรรมดาธรรมดาครับ ไม่ใช่เคเบิลไทตามมาตรฐานที่มันควรจะเป็น แถมยังเจอใบขานคะแนนที่ยังไม่ได้กรอกอะไรเลย แต่ดันมีลายเซ็นเจ้าหน้าที่รับรองครบซะงั้น และที่พีคที่สุดก็คือ ไปเจอใบรายงานผลคะแนนทางการ ถูกทิ้งอยู่ในถังขยะ เหมือนกับว่ามันเป็นแค่เศษกระดาษ ทีนี้ครับมันมีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ คือในช่วงที่ไฟดับตอนนับคะแนนนั่นแหละครับ มีคนตาดีไปสังเกตเห็นว่าพัดลมตัวหนึ่งมันยังทำงานอยู่ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด ไฟดับ แต่พัดลมยังหมุนอยู่ เหตุการณ์นี้มันเลยทำให้เกิดคำถามตัวใหญ่ๆ ขึ้นมาเลยว่า ตกลงนี่มันเป็นอุบัติเหตุจริง ๆ หรือ หรือว่ามีการจงใจตัดไฟแค่บางจุดเพื่ออะไรบางอย่างหรือเปล่า เรื่องนี้แหละครับที่ยิ่งโหมกระพือความสงสัยของผู้คนในพื้นที่เข้าไปใหญ่เลย แล้วนี่ก็คือหลักฐานที่เห็นกันจะๆ เลยครับ ภาพทางซ้ายเนี่ยคือหีบบัตรที่ถูกมัดด้วยเชือกง่าย ๆ แบบนั้นเลย ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็อ้างว่าเคเบิลไทหมด แต่ผู้ประท้วงกลับไปเจอเคเบิลไทที่ยังไม่ได้ใช้วางอยู่อีกเพียบเลยครับ ส่วนอีกภาพหนึ่งคือใบรายงานผลคะแนนที่ไปเจอกันในถังขยะ นี่แหละครับคือสิ่งที่ทำให้คนรู้สึกว่ามันนิ่งเฉยต่อไปไม่ได้แล้วจริง ๆ แล้วจากความสงสัยมันก็นำไปสู่การเผชิญหน้ากันตรงๆ เลยครับ พอคำถามมันไม่ได้รับคำตอบ ความอดทนมันก็เริ่มจะหมดลง สถานการณ์ก็เลยบานปลาย กลายเป็นการปะทะกันซึ่งๆ หน้าระหว่างประชาชนที่ต้องการแค่ความโปร่งใส กับเจ้าหน้าที่จาก กกต. ที่ยืนกรานว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามขั้นตอนเท่านั้น ภาพนี้มันบอกอะไรได้เยอะมากเลยนะครับ มันแสดงให้เห็นถึงพลังของผู้คนในคืนนั้นจริง ๆ ลองนึกถึงบรรยากาศในนั้นดูสิครับ เสียงตะโกน ความร้อนระอุที่อัดแน่นกันอยู่ คือนี่ไม่ใช่แค่คนกลุ่มเล็ก ๆ นะครับ แต่นี่คือมวลชนจำนวนมากที่มารวมตัวกันในสนามแบดมินตันที่ใช้เป็นศูนย์รวมคะแนนเสียง สิ่งที่พวกเขาต้องการมันก็ง่าย ๆ เลย คือความชัดเจน เดี๋ยวนี้ ตอนนี้เลย แล้วสถานการณ์มันก็เลยมาถึงทางตันครับ คือมันคุยกันไม่รู้เรื่องแล้ว ฝั่งประชาชนเนี่ยยืนยันคำเดียวเลยคือ นับใหม่เดี๋ยวนี้ตรงนี้เลยเพื่อพิสูจน์ความจริงกันไป แต่ทางฝั่งเจ้าหน้าที่ก็ตอบกลับมาว่า เราไม่มีอำนาจครับ ไปยื่นคำร้องตามขั้นตอนนะ ซึ่งสำหรับคนที่รออยู่ตรงนั้นแล้วเนี่ย มันเหมือนกับการซื้อเวลาชัดๆ แล้วก็ไม่ได้แก้ปัญหาที่อยู่ตรงหน้าเลย คำพูดนี้จากรองเลขากกตที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ มันชี้ให้เห็นถึงกำแพงใหญ่ที่ขวางอยู่เลย คือถึงแม้จะเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่อยู่ในพื้นที่นะ แต่เขาก็ยืนยันว่าอำนาจในการสั่งนับคะแนนใหม่เนี่ย มันอยู่ที่กรรมการกกต7คนที่ส่วนกลางเท่านั้น นี่แหละครับที่ทำให้คนรู้สึกว่า เฮ้ย ระบบราชการมันไม่สามารถตอบสนองต่อปัญหาที่เกิดขึ้นซึ่งหน้าได้เลย แล้วมันก็ยิ่งทำให้พวกเขารู้สึกว่าเสียงของตัวเองไม่มีความหมาย โอเค ทีนี้เราลองถอยออกมาดูภาพใหญ่กันบ้างนะครับ เพราะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นที่ชลบุรีเนี่ยมันไม่ใช่เหตุการณ์เดียวที่เกิดขึ้นแบบโดดๆนะครับ แต่มันเป็นแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็งเท่านั้นเอง มันเป็นส่วนหนึ่งของรูปแบบความกังวลเรื่องการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นในอีกหลายจังหวัดทั่วประเทศเลย ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาในระดับโครงสร้างที่ใหญ่กว่านั้นมาก ยกตัวอย่างเช่นที่มหาสารคามนะครับ ก็มีการประท้วงเรื่องตัวเลขคะแนนที่ถูกแก้ไข ส่วนที่อุบลราชธานีเนี่ย คนก็ไม่พอใจที่ไม่มีการประกาศผลคะแนนหน้าหน่วยเลือกตั้งสักที ทั้งๆที่มันผ่านไป 24 ชั่วโมงแล้วนะ แล้วก็ที่พิจิตร อันนี้เจอประเด็นใหญ่เลย คือคะแนนรวมที่นับได้เนี่ยดันมีมากกว่าจำนวนคนมาใช้สิทธิ์จริง ๆ ซึ่งมันเป็นไปได้ยังไง ตัวเลขนี้คือสุดๆ ไปเลยครับที่พิจิตรมีคะแนนเกินมาถึง 29,345 คะแนน ย้ำอีกทีนะครับ 29,000 กว่าคะแนน นี่มันไม่ใช่ความผิดพลาดเล็ก ๆ น้อย ๆ แล้วนะ แต่มันคือตัวเลขที่สามารถเปลี่ยนผลการเลือกตั้งได้ทั้งเขตเลยด้วยซ้ำ ถึงแม้ว่าเจ้าหน้าที่จะออกมาบอกทีหลังว่าเป็นความผิดพลาดตอนคีย์ข้อมูล แต่ตัวเลขที่มันสูงขนาดนี้ มันก็ทำให้ความเชื่อมั่นในกระบวนการทั้งหมด มันสั่นคลอนอย่างรุนแรงเลยครับ แล้วแน่นอนครับ พอเกิดเหตุการณ์ระดับนี้ขึ้นมา มันก็ต้องนำไปสู่ปฏิกิริยาทางการเมืองอย่างเลี่ยงไม่ได้ เมื่อความเชื่อมั่นมันถูกทำลายลง สนามรบมันก็เลยย้ายจากหน่วยเลือกตั้งมาสู่หน้าสื่อแทน ทีนี้เราจะมาดูกันครับว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยเขามองเรื่องนี้แตกต่างกัน ชนิดที่ว่าเหมือนอยู่กันคนละโลกเลย เริ่มจากฝั่งผู้ชนะอย่างไม่เป็นทางการก่อนเลยนะครับ คุณสุชาติชมกลิ่นเนี่ยเปรียบผู้ประท้วงว่าเป็นเหมือน เด็กที่ไม่ได้อมยิ้ม ก็เลยร้องไห้งอแง คือในมุมของเขาเนี่ยเขามองว่านี่มันก็แค่การไม่ยอมรับความพ่ายแพ้เท่านั้นเอง ไม่ได้เกี่ยวกับความผิดปกติของกระบวนการอะไรเลย
ตัดภาพมาที่อีกฝั่งหนึ่งเลยครับ คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรจากฝ่ายค้านมองว่านี่คือความอัปยศเลยนะฮะ และการที่เจ้าหน้าที่ไม่จัดการกับหลักฐานที่มันชัดเจนขนาดนี้ มันก็คือการละเลยต่อหน้าที่อย่างร้ายแรง ในมุมมองของเขานี่คือความล้มเหลวของสถาบันที่ต้องรับผิดชอบ ไม่ใช่แค่เรื่องแพ้ชนะของนักการเมือง
เรื่องราวทั้งหมดที่เล่ามานะครับ มันก็พาเรามาถึงบทสรุปที่สำคัญว่า จริง ๆ แล้วนอกเหนือจากตัวเลขคะแนนเสียงที่นับๆ กันไปเนี่ย มันมีต้นทุนที่สูงกว่านั้นเยอะซ่อนอยู่ เป็นต้นทุนที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่ส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อสังคมของเรา สิ่งนั้นก็คือความเชื่อมั่นของประชาชนนั่นเองครับ
สุดท้ายแล้วนะครับ เรื่องนี้มันทิ้งคำถามใหญ่ ๆ เอาไว้ให้เราได้คิดตามกันต่อ ว่าในสถานการณ์ที่กระบวนการมันเต็มไปด้วยข้อกังขา แล้วกลไกของรัฐในพื้นที่ก็ดูเหมือนจะไม่มีอำนาจตัดสินใจอะไรได้ทันที และอะไรล่ะคือหลักประกันที่แท้จริงของความน่าเชื่อถือในการเลือกตั้ง เรื่องนี้คงเป็นสิ่งที่สังคมไทยต้องช่วยกันหาคำตอบต่อไปครับ เพื่ออนาคตประชาธิปไตยของเราเอง